ก็ตื่นเต้นครับผม
คะ
เมื่อคืนก็ซ้อมถึงแบบ4-5 ทุ่มได้เลยครับ แล้วก็มาตั้งแต่เช้าเลย มา run through ตอนเช้าอีกรอบหนึ่งก่อน แล้วนี่ก็เดี๋ยวอีกชั่วโมงหนึ่งก็จะเริ่มโชว์แล้วครับผม
วันนี้เป็น fan meeting ในรอบแบบนานแค่ไหนแล้วที่แบบไม่ได้เจอแฟนๆแบบนี้
โหของไทยน่าจะ2-3 ปีได้แล้วครับ เพราะว่าพอเจอโควิดมาปุ๊บก็จัดงาน fan meet ไม่ได้
อืม
ก็ที่ผ่านมาก็จะเป็นรูปแบบ live streaming ส่วนใหญ่ครับผม
อืม
ก็อันนี้ก็เป็นแบบ ในรอบ2-3 ปีที่ผ่านมาแล้วกันที่จะได้มาเจอแฟนๆแบบต่อหน้า
วันนี้ตั้งใจแบบว่าอยากเจอแฟนๆแบบในแบบยังไงบ้างบรรยากาศแบบไหนที่ตั้งใจไว้
บรรยากาศเหรอจอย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 
จอย
ก็เราเอาธีมนี้มาเล่นเพราะด้วยความนี่อยากรู้สึกว่าดนตรีในยุคสมัยช่วงแบบ 90 2000 อะไรพวกเนี้ยจะมีความแบบสนุกมีความโจ๊ะโจ๊ะตึ้งตึ้งอะไรเงี้ยรู้สึกว่าจะได้มาขยับเขยื้อนกันได้ใช้คำว่าขยับเขยื้อน
ๆอ่า เข้ากับวัยเราปะ
เข้ากับวัยเราเหรอ ก็ได้อยู่นะ
เอาคุณเกิดมาทันเหรอคะ90
<laughs> ไม่ค่อยทันเลยครับเอาจริงๆก็ฟังจากพ่อแม่มา
แล้วเรามีเตรียมอะไรเป็นพิเศษที่เราจะมาเซอร์ไพรส์แฟนๆบ้างลอง spoil สักเล็กน้อย
ก็ ด้วยความที่ปกติเนี่ยเวลาจัดคอนเสิร์ตหรือว่างานมีต่างๆเนี่ยจะเอาเพลงตัวเองมาร้องส่วนใหญ่ แต่พอเป็นธีม 90 2000 เนี้ยเพลงตัวเองเกิดไม่ทัน
อ่า
<laughs> ก็เลยใช้เพลงเอาเพลงในยุคนั้นเนี่ยมาร้องในวันนี้ค่อนข้างเยอะเลยครับผมก็คิดว่าแฟนๆก็น่าจะร้องกันได้ เพราะน่าจะวัยใกล้ๆกัน
เลือกยากไหมอะเพราะเพลงยุคนั้นมันแบบค่อนข้างแบบว่าฮิตเยอะเนาะ
ใช่อันเนี้ยยากสุดก็คือ อยากร้องหลายเพลงมากเลยแต่ว่าด้วยเวลามีจำกัดครับแล้วก็ต้องเลือกว่าเพลงไหนที่จะเหมาะกับคอนบ้างเพราะว่าเพลงยุคนั้นน่าสนุกเยอะ
อ่า อืม
แล้วเราก็ได้ฟังตั้งแต่เด็กมาติดปากอะไรเงี้ยคิดว่าแฟนๆก็คงจะแบบได้รู้จักกับเพลงเหล่านี้อยู่แล้วก็เลยแบบเลือกยากเหมือนกัน
กี่ชั่วโมงคะวันนี้
สัก24 ชั่วโมง <laughs> เยอะไปเยอะไปก็รอบละประมาณ3 ชั่วโมงครับ แล้วก็รวม benefit ด้วยนะ
ด้วยงานของมินนี่แบบเยอะมาตลอดเลยเนาะเอาเวลาที่ไหนซ้อมบ้างเพราะว่าเราก็เพิ่งไปมี fan meet ที่เกาหลีมาด้วย
ใช่ ก็ต้องบอกว่านี่ครับ คืออย่างเกาหลีอะก็ต้องซ้อมเพลงเยอะมากๆ อย่างเนี้ยก็ต้องซ้อมเยอะเหมือนกัน ก็หาเวลามาซ้อมมาเรียนกับคุณครูครับผม แล้วก็ซ้อมเองที่บ้านร้องเองที่บ้านครับ เพราะว่าก็เป็นเพลงที่ ก็ไม่ได้ร้องเต็มไปหมดเลย ไม่ได้ร้องปกติอะไร
มี guest ไหมคะวันนี้
มี guest ไหมเหรอ มีเนี่ยอยู่ตรงนู้นนะ <laughs> อยู่ในรถเข็น
คนตามมาเลย
อยู่ในรถเข็น อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้นะ
คุณชอปเปอร์อะค่ะ
คุณชอปเปอร์เนี่ยคุณชอปเปอร์วันนี้มีคุณป๊าป๊ามาคอยดูแลครับ
อ่า
เพราะว่าคุณหม่าม้าไม่ว่างรับแขก
เออ นึกว่าคุณชอปเปอร์จะขึ้นเวทีด้วย
ก็อยากให้ขึ้นเหมือนกันกลัวน้องจะแบบตกใจแสงสีเสียงอะไรอย่างเงี้ย
ไหม อืม
เดี๋ยวน้องกรี๊ด
แล้วแผนงานในปีนี้ของมิวเป็นยังไงบ้างคะ
แผนงานก็ปีนี้ส่วนใหญ่จะเป็นละครครับผมตอนนี้ก็ถ่ายอยู่2เรื่องครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีซีรีส์ ตามมาอีก อันนี้คือเป็นงานถ่ายครับแล้วก็ที่งาน on air ก็เดี๋ยวมีนาเนี่ยคิดว่าจะมีเรื่องรักร้ายของช่องวัน on แล้วก็จะมี Love Me Like Again เอ้ย เรื่องอะไรนะ <laughs> Love Me Again Love Me Again ครับนั่นมัน Love is Like Love is Like a Cat งงไปหมดแล้ว Love Me Again อันนี้ของ VIU แล้วก็ Love is Like a Cat เนี่ยของเกาหลีแต่นี้ยังไม่แน่ใจว่า on เมื่อไหร่
แล้วงานเพลงล่ะคะ
เรื่องงานเพลงตอนนี้มีเพลงประกอบละครครับผมแล้วก็เดี๋ยวถ้ากลับมาทำเพลงตัวเองคิดว่าน่าจะช่วงกลางปีได้เลยครับกำลังทำอยู่เหมือนกัน
มิวอยากให้ present concept วัน fan meet ในนี้หน่อยว่าแบบว่าเราทำอะไรบ้างเราออกแบบยังไงบ้าง
นี่ทุกคนจะเห็นว่ามีความแบบด้วยความที่เราอยู่ในยุคสมัย ผมก็เป็นคน90แล้วกันยอมรับ
ยอมรับแล้วเนาะ
เดี๋ยวพูดคอนเซ็ปต์ไม่ได้ <laughs> คือผมรู้สึกว่าวัย 90 เป็นวัยที่เป็นช่วงเปลี่ยนผ่านเยอะครับเราอยู่ในยุคที่เทคโนโลยีอ่ะมันแบบตั้งแต่แบบโอ้โหเมื่อก่อนยังดูนี่อยู่เลยนะจำได้ว่าดู Tom and Jerry อ่ะ แต่ยังดูเป็นแผ่นไวนิลอยู่เลยอ่ะ เป็นแผ่นไวนิลแล้วแบบมาเป็นเทปมาเป็น floppy A มาเป็น CD อะไรต่างๆมันผ่านยุคสมัยมาเยอะมากๆผ่านเทคโนโลยีมาเยอะก็เลยคิดว่ามันจะมีความแบบ นึกถึง moment ในอดีตนึกถึงการเปลี่ยนผ่าน นึกถึงเทคโนโลยีที่มันเปลี่ยนไปแนวเพลงที่มันแบบมีความแบบยุคสมัยของมันอยู่ด้วยอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่า มันจะทำให้แฟนๆได้ย้อนนึกถึงสิ่งเหล่านั้นกับเราไปด้วยภายในคอนเซ็ปต์ของงานนี้ครับผม
เฉดสงเฉดสีการเลือกอย่างเงี้ยมีเขาเรียกว่าอะไร inspire
inspire ในวัยนั้นจะเห็นว่าแฟชั่นต่างๆเนี่ยจะเป็นสีสดมากๆก็ยุคแรกๆของจากการยุคแรกหรือเปล่าวะ <laughs> จากการที่เราเปลี่ยนจากขาวดำมาเป็นสีอะก็มันก็จะมีแบบสีแบบพวกแม่สีอยู่เยอะๆก็จะเป็นเน้นสีสดๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมเพราะว่าพวกอาร์ติพาสเทลเพิ่งมาทีหลัง ก็จะเน้นสีโดดๆเยอะมากเพื่อให้รู้สึกสนุกเพิ่มมากขึ้นด้วยครับ
ชุดเตรียมไว้กี่สิบชุดคะ
อยู่ต้องถามพี่ costume เนี่ยในราวเต็มไปหมดเลย
เออ
แล้วนอกจาก อันเนี้ยสีเยอะๆด้วยชุดแปลกๆด้วย
ถามว่า2 วันเอ้ยสองรอบซ้ำไหมชุด
ถามว่าซ้ำไหมเหรอต้องถามพี่ costume เหมือนกันยังไม่แน่ใจเลย
แต่เผื่อไว้ครบแล้ว
ถือไว้เต็มไปหมดเลยมีแบบพง
อืม
prop อะไรพวกนี้ด้วย
อื
ที่ลุ้นมากสุดตอนนี้คือในงานนะครับจะมีประกวดแฟนๆด้วย ตอนนี้ทางทีมงานข้างหน้าเนี่ยความจริงเขาไม่ใช่มาคอยแค่ พาแฟนเข้ามาอย่างเดียวนะเขาคอยส่องพวกคุณด้วยนะครับ ว่าคนไหนเข้าตากรรมการ แล้วจะมีของรางวัลมาแจกมาเป็นด้วย
มีของรางวัลไหมอ่ะ
มีของรางวัลมีของรางวัล
หรอคืออะไรคืออะไร
จริงๆไม่รู้เหมือนกัน
เผื่อ
<laughs> ไม่รู้จะเอามาอะไรมาให้แจกก็ไม่รู้
เขาจะได้แบบเปลี่ยน costume ได้ทันตอนนี้
เปลี่ยน costume ทันเหรอ
เออ
ก็เดี๋ยวรอบแรกอะลอง try out กันก่อนแล้วกันลองกันก่อน
อ่า
เดี๋ยวคราวนี้เดี๋ยวรอบสองตื่นเต้นแล้ว <laughs> ต้องแต่งตัวยังไง
จะได้ลงไปซื้อทันทีตอนนี้เลยไหม
โอ้ยได้เลย ชุดขอปังๆด้วยแล้วก็แปลกๆด้วย <laughs> จะเข้าตากรรมการเป็นพิเศษ
ที่เห็นเมื่อกี้เขาก็ไม่ธรรมดากันแล้วนะคะแบบว่าจัดเต็มกันอยู่นะ
จริงเหรอ เอาตื่นเต้นแล้วนะเนี่ย
เออ
ไม่มีใครโชว์ชุดตัวเองลงในทวิตเตอร์เลยนะนี่พยายามส่องเฮ้ยมี
จริงเหรอแอบส่องด้วยเหรอ
แอบส่องแบบเฮ้ยแฟนๆแบบแต่งอะไรกันมาบ้างไม่มีใครโชว์ชุดเลยเนี่ยเดี๋ยวรอดูในงานเป็นความลับ
เก็บไว้เป็นความลับ
แต่ได้ไปเดินดูบรรยากาศของขวัญข้างนอกบ้างหรือยังที่แฟนเขา
ก็ คือด้วยความที่พอมาถึงก็ต้อง run through เลยครับก็เลยแบบส่องใน Twitter อยู่
อืม
นี่คิดว่าแบบเดี๋ยวพอเสร็จโชว์รอบแรกเนี่ยอาจจะแวะไปดูว่าเป็นยังไงบ้าง
นอกจากของขวัญในชุดแล้วเห็นว่ามีของขวัญอื่นที่เตรียมไว้ให้ด้วยเตาปิ้งยงเตาปิ้งย่างต่างๆอ่า
ใช่ มีเตาปิ้งย่างมีทีวีมี iPad ด้วย
อืม
ก็ด้วยความธีมมันเป็นแบบนี้ไงเราก็จะนึกถึงเมื่อก่อนเวลาแบบจับฉลากงานปีใหม่ <laughs> จับฉลากเลี้ยงบริษัทอะไรเงี้ย
เออ
ก็รู้สึกว่าถ้าเอามาใส่ในนี้ด้วยก็น่ารักดีครับ ตอนแรกกะจะทำสอยดงสอยดาวเลยด้วยนะ
festival เลยนะ
เป็น festival
พูดถึงพวกนี้ก็ติดเพลงมากได้ข่าวว่าทุ่มทุนหนักมากในงานครั้ง
ใช่เพราะว่าครั้งนี้พอเพลงเราไม่ได้ค่อย90ไง
อืม
ก็เลยแบบไปหาเพลง90ยุค2000มาเยอะเหมือนกันครับก็เสียลิขสิทธิ์เยอะเหมือนกัน เสียงเบาลงเลย
แต่ก็เต็มท
เต็มที่เต็มที่ครับผม
ี่
ก็ ใครเจ้าไหนก็ลดให้บ้าง
เราคิดว่าแฟนๆจะร้องตามกันได้ไหม
โอ้ยมั่นใจว่าได้ เป็นเพลงฮิตของแต่ละยุค แน่นอน
แล้วแฟนๆเราก็ใกล้เคียง
แต่ก็ยังเด็กๆอยู่แหละ เดี๋ยวนี้เขาขยับและเลนส์วัยรุ่นได้ถึง 40 40ยังวัยรุ่นอยู่
ต้อง เออ เออ อ่ะก่อนเข้าคอนเสิร์ตแฟนๆต้องเตรียมตัวยังไงบ้างคะ
เตรียมข้อเข่าแล้วกัน ก็อย่าลืมทานข้าวอะไรกันมาเพราะอาจจะใช้พลังงานกันเยอะหน่อย แล้วก็เตรียมความสนุกมาครับผม
พร้อมแล้วสองรอบพร้อมเนาะเต็มที่
พร้อมครับ
อืม
นี่คือเป็นการสตาร์ทสู่วันเกิดด้วยใช่ไหม
ใช่เป็นสตาร์ทสู่วันเกิดก็อีก10วันก็จะวันเกิดแล้ววันเกิดจริงๆก็21กุมภาพันธ์ครับผม บอกอีกรอบหนึ่ง21กุมภาพันธ์
คุณต้องการอะไรคะ
ครบ รอบปีที่เท่าไหร่
ต้องการอะไรหรอ ต้องการ ให้ทุกคนมีความสุขครับ
เอ้ย อ่ะมีอะไรอยากขอให้ วันเกิดตัวเองไหมคะของขวัญหมายถึงว่าสิ่งที่อยากทำ
วันเกิดผมเองเหรอหรือว่าวันนี้วันเกิด
วันเกิด
มันเกิดเหรอวันนั้นไม่รู้เลยต้องถ่ายละครหรือเปล่า จริงก็น่าจะทำงานแหละครับแต่ก็อยากให้ปีนี้ ก็อยากให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงแล้วกันทั้งกายทั้งใจเลยเพราะว่าก็สำคัญ เพราะเราก็ผ่านช่วงที่มันแบบไม่ค่อยแข็งแรงมาแล้วก็รู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้มันสำคัญมากๆแล้วก็มีความสุขกันมากๆนะครับ
ค่ะอยากขอบคุณอะไรแฟนๆนะคะที่มากันเจอกันทางออฟไลน์ออนไลน์
ก็อยากจะขอบคุณทุกคนนะครับผมที่มาหน้างานแล้วก็ที่อยู่ทางบ้านด้วยออนไลน์กันด้วยนะครับขอบคุณมากๆที่คอย support มาโดยตลอดครับผมหลังจากนี้ก็อยู่ด้วยกันเป็นนานๆนะครับก็บอกเลยว่าจะมีโปรเจกต์ที่น่าติดตามอยู่เยอะเลยรอติดตามกันด้วยนะครับ
ทีนี้มีแฟนอินเตอร์เยอะมากเลยอยากจะฝากมาบอกอะไรกับแฟนอินเตอร์บ้างคะ
ก็อยากจะบอกว่าดีใจมากๆครับแล้วก็รอที่จะไปหาทุกคนในแต่ละประเทศอยู่คิดว่าปีนี้จะมีโอกาสได้ไป fan meet หลายประเทศเลยก็รอติดตามกันนะครับแต่ถ้าใครรีบก็มาหาที่ไทยก่อนก็ได้นะครับ
สรุปไม่ได้พักวันนั้น
ขอภาษาอังกฤษนิดนึง
สวัสดีครับทุกคน Hi guys, thank you so much for always supporting me. I hope to see you guys in person in your country, or if you want to be a rush, so please come to Thailand right now. <laughs> See you guys, thank you so much.
โอเค ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ.